สวัสดีครับ ขนเงินขนทองฮะวันนี้มาแบ่งพ่อพันธุ์อีกแล้วครับ พ่อพันธุ์เป็นงานครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ฮะ ขึ้นแม่สองแม่ติดนะฮะ อันนี้แม่ที่สามครับ กลางวันเลยฮะช่วงนี้ฮะ บายบายครับ นะฮะแม่พันธุ์สามโลกว่าครับพ่อพันธุ์น่าประมาณสามโลแล้วไม่ได้ชั่งฮะ ใช้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่แบ่งเฉพาะพ่อพันธุ์นะครับเป็นงานตัวนี้อย่างเดียวนะครับราคา สี่พัน ครับ ท่านใดสนใจใส่ตรงมาเลยฮะ เป็นงานแน่นอนครับ นะฮะ ต้องการ พ่อพันธุ์หื่นๆสายตรงหาผมฮะขนเงินขนทองครับสวัสดีครับ